สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับตอนนี้อยู่วัดป่าอุดรครับท่านผู้ชมพี่น้องครับพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะครับบุกมาถึงวัดครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับปูวัดป่าอุดรครับ594เนาะครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวเฒ่ากับพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขับมารับชมตองงวดน้ำกัน ขับมาฟังมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ว่าปูเนาะครับเนาะแนวทางต่องวดตัวใดครับเอาบ่าวเฒ่าบอหลายเนาะครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันเมื่อนี้กับพาท่านผู้ชมครับบุกมาถึงวัดเนาะครับเนาะครับบุกมาถึงที่เนาะครับเนาะเข้าไปรับชมน้ำกันครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ
ช่องไหนกันนี่
ขวัญฟ้า
ช่องขวัญฟ้าครับ
ฮะ
ขวัญฟ้าครับ
ขวัญฟ้าพาโชคครับปูแม่หมูพาโชค
หลวงฟ้า โอ้แม่มึงพระโชค
ครับผมเอากราบนมัสการครับปู
เจริญพร
ค่ะกราบ
ครับผม
เจริญพร
นมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับมีโอกาสครับปูมื้อนี้ได้มานะครับปู
มาหอดเนาะ
มาหอดครับ
มาหอดมาถึงโอ้ก็
หอดมาถึงครับปู
แตกคักแตกแน่เนาะ
ครับปู
ครับผม
แตกแล้วบ่แล้วก็จับออกสองตัวก็เข้าอีก94ก็เลย
โอ้ครับ
94 95 ก็จับออกนะ
ครับปู
ก็เข้าถึง สองตัวสามตัวนะ
ครับ
ครับ
แต่
หมดก้อนนี่ สุยเต็มหนึ่งเด้
ครับปู
514ก็
ครับ
อืมครับ
มันเป็นศูนย์เนาะ
ครับปู
ค่ะ
กันว่าทางกับสามตัวแตกแต่ว่าก็มาเข้าสองตัวอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับ
5005อยู่
โอ้ครับปู
ค่ะปู่
แต่กี้บ่าวเฒ่าก็ได้โทรหาปูอยู่เนาะปูครับแต่กี้ก็ได้
ได้
แนวทางน้ำปูลงอยู่ครับ
แมน
<laughs> ได้มีโอกาสมื้อนี้มาหอดมาถึง
มื้อนี้มาฮอดมาถึงเลย
ครับปู
นี่ล่ะ
อันนี้ก็เป็นวันแรกของแม่หมูกับควันฟ้าเนาะค่ะ
แมนแมนแมน
<laughs> ในวัน
ครับ
ตามปู่ค่ะ
กะสิให้คือกันหมดทุกช่องเด้อเพราะว่าอาจส
ครับปู
ปู่
ิเป็นตัวเลขหลายอยู่แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาเที่ยแรกนี่
ครับ
อันนี้เพิ่นมาเที่ยแรกนี่เป็นเลขเพ่งเห็น
ครับ
นี่เลขเพ่งเห็น
อืม
นี่มาเที่ยแรก
เป็นเลขปูเพ่งเห็นบ่ปู
เป็นเลข
ครับ
เพ่งเห็น
ค่ะ
อืม
อันนี้หลักฐานเก่า
ครับปู
นี่หลักฐานเก่านี่ลงวันที่หนึ่งนี่
ครับปูโอ
อันนี้ลงวันที่หนึ่งนี่
้
เนี่ยตัวที่เขาวันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นอันนี้หลักฐานเก่าเป็น
นี่นะครับ
นี่ครับ
หลักฐานเก่าให้เห็น
โอ้
เอา
สามตัวตรงๆนะครับ
นี่ครับ
สามตัวตรงๆเลย
594เนาะปูเนาะ
ก็มาจับสองตัว
ครับ
ค่ะ
อีกก็เข้าอีก
อืมครับ
อืม จับสองตัวกับ4994ตรงๆเนาะปูเนาะ
แมน ที่994 5995จับออกกันมาเข้า94 อีกเนี่ย
ครับ อืม ครับปู
อืมค่ะ
สองตัวก็เข้า
ครับ
ล่างบัดนี้อัน ล่างบัดนี้อันเพิ่นไปเน้นแต่อายุผู้พอ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นอยู่ตาราง
ครับปู
เลขออกอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นบ่เอามั่นใจว่าแต่อายุเพิ่น
ครับ ครับปู
คันเพิ่นเอาอยู่หน้าเพิ่นนำ14ก็เข้าทั้งล่างหมดแล้ว
โอ
อื้
ค่ะ
มครับ
ครับผม
โอ้เพิ่นอยากให้คักคือหยังนี่ยังวะ
ครับปู
อันนี้เป็นหลักฐานเก่า
ครับ
ครับ
เมื่อหวดวันที่ 10 โอ้วันที่ 1สิงหา
วันที่หนึ่งนะปูเนาะ
สิงหาเนาะอันนี้เป็นไม้
ครับ เป็นไม้ปู
เป็นไม้มีสองใบนะ
ครับผม
เป็นสองใบนี่ล่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นเลข
คือว่าได้ยินข่าวว่าเข้าดูอยู่แม่นครับ
คลิปแรกนี่พี่คลิปแรก้
โอ
เบิ่งทีละคลิปเนาะ
อ่าเนาะปู
อันนี้คลิปแรก
ครับ
อันนี้คลิปแรก
โอ
เพิ่นมาเอาสองรอบแล้วนะ
้ ครับปู
เพิ่นก็เลยเพิ่นได้เขียนไว้
ค่ะ
โอ
อันนี้เป็นค้ลิปแรก
เพ่งเห็นบ่ปู
แม่นเป็นเลขเพ่งเห็น
โอ้
บ่แม่นเลขนิมิตฝันเด้
อ่ะอันนี้หลายตัวที่ปูปูมีตัวเน้นบ่ปู
เดี๋ยวสิบอกเด้อบัดนี้นะ
ครับปู
ปากกานี่เป็นเลขเพ่งเอา
ครับ
บ่แม่นเลขนิมิตฝัน
ครับ
แล้วก็เลยไปเอาเป็นตัวรอง7กับ1เป็นตัวเดียวกันเลยว่าจับออกมาเป็น531นะ
ครับ ครับปู
อันนี้เป็นเลขที่เพ่งเห็น
ครับ
แล้วเลข3มันอยู่ทางใต้ตัวเดียว
ครับ
เพิ่นก็เลยกลมไว้ปู่ก็เลยว่าโอ้ย <coughs> คันวงกลมไว้นี่มันมีความหมาย
ครับ
คันเลข3มันมีความหมายกับวงกลมมันนี่เป็น30นี่ซั่นดอกก็เลยจับออก 30
ครับ ครับปู
อืมครับ
คัน
ค่ะ
เอาคันมันเหลือ3ตัวเดียวนี่เด้มันคันเหลือ3ตัวเดียวก็เอา33ใส่ก็ได้เป็นให้มันมีคู่
ครับ อ๋อ
ก็เลยเป็นว่าเอา33กับ 30
ครับและ158 16ดิปู
แล้วบัดนี้ตัวนี้เป็นเลขเก่า
ครับปู
678นี่งวดบางหนึ่งหันมันบ่ออก
อ๋อครับปู
ก็เลยมาออกอันตัวอัน
อ๋อครับปู
594อันนี้เป็นเลขเก่าเอาเลยมาตามแต่เก่าคันก็คือบางหนึ่งหันน่ะ
ครับผม
ครับ
บ่ตาม ผู้ให้514 บ่ตามกันตามมันก็เข้าเด้
ครับปู ครับอ๋อแต่ว่า
นั่นล่ะเลขเก่าผู้มันต้องตามนะ
ค่ะ
เหล็กเพ่งเพ่งเห็นก็คือ537นาะปูเนาะ
537ตัววงกลม
531 อ๋อกับ 3330ครับปูครับ
531 นี่เป็นตัวรอง แล้วก็บัดนี้อันทั้งเทิง เดี๋ยวบอกคุณไต่ก่อนอันนี้ก็เป็นเลขเก้าเลขดอกบัว
อ๋อเหล็กเก่า
เลขขึ้นอยู่ดอกบัวเจ้าอันนี้บ่ได้ฝันเนี่ย
ครับปู
ค่ะ
เห็นอันนี้มันขึ้นอยู่ดอกบัวเป็น21
ครับ
21ที่จริงคันมันตีตัวนี้แต่หวดที่กินที่แล้วก็เข้าเด้เพราะว่า
ครับปู
ได้ว่าอยู่2นี่มัน2สัตว์อยู่แต่ว่าตัวนี้มันบ่สัตว์นี่มันเป็นเลข4ให้เลข1ว่าซั่นบ่เลยบ่จับใส่กัน
ครับปู
มันก็เลยมาให้นำกันดีๆ2 4กอดข้อกันมาเลย
ครับปู
ค่ะ
วันนี้เลยว่าเลขดอกบัวเนี่ยมันเคยออกปีกายนี่ออก23ตรงๆเลยปีนี้เพิ่นนำมาให้บ่ซั่นนี่
<laughs> ครับ ครับก็เลยอ๋อติด
ก็เลยเอามา ลงอีก
ครับ
1 2 3นี่เป็นเลขเก่า
ครับเหล็กเก่า
นำตามเลขเก่า3 คูณ
ครับปู
อืมครับ
เพิ่นอาจจะว่าหลายก็เอาว่าหลายก็แม่นคือ
ครับ
คันบ่ตามมันก็ออกสิแหม
ครับผม
ก็เลยเอามา
ค่ะ
ครับ
ค่ะปู
ก็คือจังมัน
ถ้า ถ้าบ่มักกะเอาเป็นชุดใหม่เนาะปูเนาะ
คันบ่มาก็เป็นชุดใหม่แต่ว่าแต่ที่แน่ๆนี่ชุดเก่านี่มันจะตลอดเลยคันปู่ว่าตามนะ
ครับปู
จะมาตลอดเลย
ครับผม
คืองวด642นี่ปู่ก็ตาม2งวดเด้เอาลงงวดแรกไปเข้าแต่ทางท้ายเอาลงงวด2มา
ครับ ครับ
ลง2เสียเลย
ครับ
ลง2เสียวันนี้จัง
ค่ะ
ครับปู
เข้า 642ตรงๆอ่ะ
ครับ
อืมครับ
โอ้ค่ะ
จังมาเน้นว่าออกรางวัลที่1 เพราะว่าเพิ่นให้มา6ตัวนะ
ครับปู ครับผม
อืมครับผม
รางวัลที่1เลย
ครับ
ลงชุดแรกไปเข้าทางหลัง
ครับ
ทางท้าย
ครับปู
19ลงที่สองมาเข้าตรงๆเลย642
ครับปู
อืมครับ
โอ้ค่ะ
594เนาะปูเนาะ
สามหวดเต็มต่อๆกันนี่มา
ครับเอาปูแหละ
นี่หวดที่สี่
ครับ
งวดที่สี่เนาะค่ะ
นี่หวดที่สี่หวดที่สี่
ครับปู อันนี้เพ่งเหล็กเพ่งเห็นเนาะปูเนาะ
นี่เลขเพลงแต่ว่าต้องรอปูอีกคลิปหนึ่งเด้อคลิปสุดท้ายคือปูตัวมาก16
ครับ ครับ ครับปู
ค่ะ
ครับ ครับ
เป็นบ้านเลขที่วัด158
ครับผม
เพราะว่างวดที่แล้วปูเอาถุงเนื้อมา
ครับ
ลงนาหมองจอดรถนั่นล่ะ
ครับ
ถุงปุ๋ยบักใหญ่หนึ่งแล้ว
ค่ะปู
โอ้
เลยเอาเขามาในกุฏนี่แค่ตอนเดียวมันซ้อนสมอนเนี่ยล่ะเต็มกะละมังหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็เลยเข้า3ตัวบัดนี้ซุ่มที่เหลืออยู่หั่นมันสิไปไสบัดนี้ก็เลยว่า
อืม
สิบ่แม่นเลขบ้านที่วัดบ่จังซี่นะ
ครับปู
อืมครับ
บ้านเลขที่วัดนี่คือ158ทับหมู่
ครับปู
อืมครับ
ค่ะ
16อันนี้เนาะ
ครับผม
บัดนี้ คันหมดเวลาย่านหมดเวลาก่อนบัดนี้มื้อวันพระ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเก่ากันอยู่ดอกอันนี้มื้อวันพระบัดนี้ก็เลยการมีทำวัดสวดมนต์แลง
ครับปู ครับ
ครับ
สวดหมดคณะหมดพระหมดวัดนี่นะทำสวดนั่น
ครับปู
ค่ะ
ก็เลยมีขันน้ำมนต์น้ำตาเทียนนี่
ครับ
อืม
เก้ากับหกตัวเดียวกันก็จับออกอันนี้3 กับ8กับตัวเดียวกันก็เลยหันออกนะ
ครับ ครับปู
เป็นเลขขันน้ำมนต์ตัวนี้
อืมครับ
เหล็กขันน้ำมนต์
อันนี้ก็เป็นเลขบ้านที่วัดที่บอกไปเมื่อกี้นี่ละ
ครับปู
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้ปู่ฝันสองเทียอันนี้วัดอยู่บ้านปู่พุ่นบัดนี้
ครับ
อันนี้ก็ที่วัดคือกัน
ครับ
เป็น106บ้านเลขที่วัดคือกัน
ครับ
อืมครับ
ฝันว่าเจ้าของไปพุ่นแต่เก่าน้ำเจ้าของนี่เป็นทหาร
ครับปู
นี่อาจจะหลายตัวอยู่
ครับโอ้จะเน้นอีกที่เนาะปู
ค่ะ
เน้นอีกคลิปหนึ่งคลิปมือสุดท้าย
เนาะ ครับปู
ครับผม
แต่ล่ออีกมือสุดท้ายวันที่16ก็ยังมื้อเช้าก็รู้ผลเลยว่าสิเอาคู่ใด
อืม
อ๋อ
ออก
ครับโอ
อ๋อครับ
ค่ะอื้ ม
แต่ว่าฝันดีป่ะปูฝันดีป่ะ
ก็เป็นฝันจำบ่ทันได้
ครับ
เป็นเลขฝาบาทที่ไสเนาะ มันมีเลขฝาบาทตัวนึงโอ้เลขฝาบาทผู้บ่ทันลง
ครับปู
มือผู้ไปบิณฑบาตเดี๋ยวที่กลับมาจะล้างฝาบาทเลยเห็นอยู่ฝาบาท
ครับ ครับ
อยู่ในโทรศัพท์บ่ได้ถ่ายไว้นะ
โอ้ ครับ
เป็นเลขฝาบาทตัวนี้เป็นเลขล่างฝาบาทเห็น
มันคือสิหลายโตแท้ปู่
นี่เห็นอยู่ฝาบาทนี่
นะครับ
ครับปู
เอาตัวนี้เก็บเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันจะบ่ชัดเนาะตัวนี้เก็บนี่ให้เบิ่งเอาคันบ่ชัดก็เป็น09ว่าซั่นว่า
อืม
เลขอยู่ฝาบาทเนาะปูเนาะ
ปู่ไปบิณฑบาตมานะคันปู่เลยทายไว้ว่าเอ้า
ครับ
นิมิตฝันบ่ได้บ่เพิ่นสิเขียนได้นี่ให้บ่จังซี่นะ
ครับ
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
อืม
ครับปู
ทาง FC ก็เลยว่าอาจจะว่ามันหลายตัว
ค่ะปู
โอ
แต่ว่าคันเห็น
้
ค่ะ
ปู่ก็เลยทายมาไว้นะ
ครับ
ค่ะปู
อืมครับ
บ่ทันได้ตัดสินใจว่าสิแม่นตัวใดเนาะเฮา
แม่นอยู่ครับ
ครับปู
พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ครับอืม
บอกหมดซุตัว คันบ่บอกก็สิออกนะ ก็เลยบอกไว้
ค่ะ
ครับปู
ค่ะ
เอาไปยังไงเห็นหุงนะ
ครับปู
อืมครับผม
ให้แจ้ง
อ๋อ
FC บัดนี้ว่าโอ้ยคือใบน้อยเดี๋ยวบ่เห็นจังซี่นะ
ค่ะ
<laughs> นะครับปูนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เอา
นี่เป็นชุด
อาเทียนั่นก็ปู่ก็สิบอกไว้ว่า ให้กดไลค์กดแชร์นำมาเอาอาเทียมาเอาทางช่องเนาะ
ครับปู
อัน FC เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำให้มีกำลังใจมา
ครับ ครับ
ค่ะปู
สากมาทีเดียวกับน้ำมันแห่งไกลไปกลับกับแปะ 2,000 พุ่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
น้ำมันแพงเนาะ
แม่นอยู่ค่ะปู
อ่า
นั่นล่ะแห่งไกล
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่
ได้มาหอดมาถึงครับพี่น้องครับนี่ครับผม
ให้มีกำลังใจมาเอาคลิปน้ำปู
นี่เลขเพ่งเนาะปูเนาะ
ฮะ
ครับนี่เลขเพ่งครับท่านผู้ชมครับเลขเพ่งเห็นปูเพ่งเห็นครับ
เลขเพ่งเอาเลขเพ่งเอา นี่เลขเพ่งคู่นี่สองคู่นี่เลขเพ่งอันนี้ยับแต้มซื้อตัวเดียวนี่ล่ะจะ
ครับ
ค่ะ
ยับว่า7กับ1ตัวเดียวกันซื่อๆนี่ก็ได้
ครับ 537 ปูเลขขยับมาให้เป็น531ครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้เลขขันน้ำมนต์
ค่ะ
แต่ว่าปูกับวงให้นี่แหละครับท่านผู้ชม ครับอันนี้เป็นเลขที่วัดเนาะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ
แมน แมนก็เลขที่ว่าก็วงไว้จังซี่ล่ะนี่ตัวมันสิแม่นก็วงไว้จังซี่ล่ะเอาก็พิจารณาเบิ่งเอาจังซี่ล่ะหลักฐานเก่าก็เลย
แล้วก็เป็นเลขชุดเก่า ครับปู ครับปู
วงตั้งแต่มือลงที่แรกเลยบ่แม่นว่าบ่เลยออกเลขออกแล้วจะมาวงเด้
ครับ นี่แหละครับปูกับวงให้นี่แหละครับ537ครับ
อันนี้เป็นเก่าอันเก่า
กติดไว้531แต่ว่าเลขที่วัด158หมู่16ครับพี่น้องครับนี่ปูว่าเห็น3ตัวเดียวปะปู
แม่น3ตัวเดียวกันมาจับคู่ใส่ 33
3เลขจับคู่ 33 3031นี่
3031ก็ยับกัน
ยับกันปูว่าขยับมากนะครับเนาะ
ยับกันแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแม่น
ครับ นี่ครับผม678นี่เป็นเลขเก่างวดที่แล้วเลขตาม21
เลขเก่า เลขตามเลขเก่า
23 37นี่ก็เลขเก่าบ่ปู
เลขเก่าแม่นแถวนี้เลขเก่าเลย
เลขเก่า เนาะปูเนาะ
แถวนี้เลขเก่า
ถ้าตัวที่ปูฟันขึ้นนี่ครับท่านผู้ชม537นะครับ2ตัวก็ตัดน้ำเด้อครับ 37ปูกะว่านี่ครับกันไว้ 531
เอาตัดเด่นเอานะหมอ ปูบ่ได้ตัดให้เพราะว่ามันบ่ทันได้สรุปนะ
ครับปู
ปูเลยบ่ได้ตัดให้
แต่ว่าจะย่ำล่อฝันบ่ปู
รอเลขฝันเด้
ล่อเหล็กฝันมันบ่ปู
แม่นรอเลขฝันมื้อสุดท้ายวันที่16น่ะ
ค่ะ
ครับ
ยามมื้อเช้ารู้เลยว่าคันปู่นิมิตได้ก็คือแม่นเลยมื้อนั้นเลยนะ
ครับ
ค่ะปู
อันนี้ก็เป็นชุด
คันบ่ได้แล้วเพิ่นว่าอยู่ในนี่แล้วก็สิเล่นอยู่ในนี่แล้วเลขอยู่ในนี่แล้วแต่ว่า
ครับ ครับปู
ค่ะ
เลขอยู่ในนี่แหละ
ยัง ต้อง
เอา
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันตัวออกนะ
รอฟันอีกรอบสองมันบ่ค่ะ
ฮะ
รอฟันอีกรอบสองบ่ค่ะ
แม่นรอมื้อสุดท้าย
ค่ะโอ้ค่ะ
ครับ
ฟันธงวันที่16
นี่ครับ ครับผมนี่ขัน
นี่อาจจะมีอีกคลิปนึง
น้ำมนต์เนาะปูเนาะขันน้ำมนต์
ตัวนี้ขันน้ำมนต์
903ปูวา9กับ6ตัวเดียวกัน
แม่น
นี่ก็0 8กับ3ตัวเดียวกันกับกันไว้
แม่นตัวเดียวกันแม่น
903 608แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมตามนี้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับย้ำว่า
เอา
594ตรงๆเนาะปูเนาะ
แม่นตาม
<laughs> นี่ครับบ่แน่
สถิติขึ้นหลังก็
ครับ
ตรงๆเลยล่ะ
ครับผม
จับออก2ตัวก็เข้า94 อีก
เอาครับตามนี้ท่านผู้ชมครับตัวเน้นตัวเด่นกับปูวงให้ละครับ537เนาะพี่น้องเนาะครับเอาปูครับ
ค่ะ
ที่เห็นแล้วก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่า
ครับ
ค่ะปู
ก็มีเขามีหลุดเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่ง
ครับปู
เห็นแล้วก็
ค่ะปู
เอาครับ
เฮาก็พิจารณาเบิ่ง
กราบขอบพระคุณปูครับผม
เอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
ครับสา
ให้มีสุขมีหมานนำปู
ค่ะ
ธุสาธุครับผม
สู่ผู้สู่คนเด้อทั้ง FC เอฟมินเด้อ
ค่ะ
สา
มาเห็นแล้วก็เลยให้ได้จับเงินแสนเงินล้านปู
สาธุครับผม
ค่ะ
ก็มีแนวเห็นแนวสร้างใส่วัดล่ะปูก็ให้เป็นแนวทางไป
ครับ ครับผม สาธุครับ เอาครับท่านผู้ชมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนทุกท่านเด้อครับผมเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับมื้อนี้กับพาท่านผู้ชมนะครับเนาะครับบุกมาถึงวัดครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ